ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
นางล่าลืมอาย
ให้นางละอย่าไปให้ไปโดดลูกให้นางลานางลาลืมอาย
ให้นางล่านางล่าลืมอาย
นางลานางลาลืมอาย
นางล่านางล่าลืมอาย
เอาเสียงมาให้หมดนะเอาเสียงเวลาเอาสีล่ำน่ะ
บ่สู้น้องคอยและน้องคอยท่าอยู่ให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้ แน่ นางล่าลืมอายคันบ่หวังไล่เด้อล่าลืมง่าย คันบ่หวังไล่เด้อล่าลืมง่าย
คันบ่หวังไลเด้อลาลืมง่าย
คันบ่หวังไล่เด้อล่าลืมง่าย
จะได้กันคันบ่หวังไลเด้อลา
ฝ่าบ่พัง
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับทั้งชาวไทยและสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับเป็นไง ภาพเปิดหัววันนี้ สุดยอด นี่แหละครับเพชรแท้ เพชรเม็ดงาม ของ พ่อโจแม่นุช แห่งบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยใส่เสียง เอิ้นฮัก อีหลาน้อย เป็นเพลงที่ มีคุณภาพ ด้วยการแต่งการเรียบเรียงของ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ ผู้แต่งเพลง หอยใจบั้งไฟแสนของ น้องเพลงพิมรดา เป็นผู้แต่งเพลงเป็นครูเพลงที่มีชื่อเสียง แต่งเพลงไหนดังปังเพลงนั้น ยิ่ง มาได้ศิลปิน ธิดาลำเพลินเงินล้านของเราเข้าไป ยิ่งปังสายล่าเชื่อว่าเพลงนี้ปังแน่นอน อาจจะปังกว่าทุกๆเพลง เพราะอะไร เพราะเพลงนี้เป็นเพลงก่อนลำด้วย พ่อพ่อแม่แม่ FC ของยีหลา หมายมั่น <laughs> ปั้นมือไว้ ตั้งหน้าตั้งตาเพลงนี้ แน่นอนต้องติดมาแรงแน่นอน สายล่าเชื่ออย่างนั้น แล้ว วันที่ปล่อยเพลง เราคอยมาดูกัน ในใจสายล่า คิดไว้ว่า1 วัน 3 ล้านวิวนี่ อยู่ไม่ไกล <laughs> อยู่ไม่ไกลแน่นอนเพราะว่า ทุกคนนี่ต่าง คนต่างรอคอย ต่างคนต่างรอคอยเพลงนี้ คอยชมผลงานของน้อง ที่รู้ๆตั้งใจมาก เป็นเพลงร้องยาก ท่อนประหารนี่ สนุกแน่นอน แค่เห็นบางช่วงบางตอนแล้วก็สนุกแล้ว วันนี้มีบรรยากาศมาให้ดูด้วยสายลาเก็บบรรยากาศมา ให้ชมเล็กๆน้อยๆเป็นบางตอน เพราะว่า ถ้าใครอยากดูไปดูที่ช่องใหญ่ช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดชื่นมื่น ไม่จกตา ไม่จกตาแน่นอนของแท้เพชรก็คือเพชรนะครับ ไม่เหมือน อะไรบางอย่าง <laughs> ไม่พูดถึง เราสายล่าไม่พูดถึงแล้ว ทุกคนต่างรอวันนี้นะครับเป็นวันดี วันนี้ทีมงานรถตู้พ่อเอกแม่หน่อย โดยเฉพาะ แม่นุช ก็ไปให้กำลังใจ อยู่ที่สตูดิโอ ของอาจารย์บิ๊ก แล้วก็ ท่านทนายเอโปรดิวเซอร์ใหญ่ มีแต่ เขาเรียกว่า หัวกะทิทั้งนั้นเลย มีแต่สุดยอดครูเพลง เพลงก็ต้องออกมาดีแน่นอน ครับเอาไว้ถึงวันที่ออกอากาศ แล้วเราเข้าไปกันถล่ม ไปปั่นเอาให้ จุใจไปเลย แต่ อีหลาลิงน้อยของเรา ตั้งเป้าไหมตั้งเป้าไว้ไม่ได้เยอะ บอกเอาแค่2 ล้านพอ <laughs> เนี่ยแต่สายล่าว่ามากกว่านั้น วันนี้ มีแต่สิ่งดีๆสายล่าก็มีโอกาสได้เข้าไปดู บ้าน ไปดูความคืบหน้าบ้านของอีหลา ไม่ได้สายล่าไม่ได้ไปนู่นนะสายล่าดูข้อมูล เพราะสายล่าดูทุกช่องที่ เป็น เขาเรียกว่าอยู่ในเครือสาวน้อย คนที่อยู่ ที่บ้านอยู่ที่หนองคูนั่นก็คืออยู่ในเครือสาวน้อยถึงจะเป็นทีมงานหลังบ้าน อย่างช่องป้านางช่อง เป่าแอ้ว แล้วก็เป่าโทน แล้วก็ ศรีสะเกษสร้างบ้านอันนี้ล้วนจะเป็น เขาเรียกว่าอยู่ในเครือของสาวน้อยเหมือนกัน นำเสนอแต่สิ่งดีๆใครที่อยู่หน้าเวทีก็ดูทางในเครือลำเพลิน Official ใครอยากดูหลังบ้านของอิง ก็ดูช่องป้านาง ช่องเบาโทน บุญแอ้วและแต่ทีเฮด แล้วก็ศรีสะเกษสร้างบ้านนี่ครับก็มีให้ดูทุกวันภาพ การเปลี่ยนแปลงแต่ละวันแต่ละวันไปถึงไหนความคืบหน้า ล้วนแต่เป็นภาพที่ ดูแล้วมีความสุข สายล่าเข้าไปเห็น ไม่ได้เข้าไปดูนาน วันนี้ไปเห็นบ้านโอ้โห เสร็จ สวยงามหลังบักงายเลย ทาสีแล้วสวย แล้วบรรยากาศ ยิ่งช่วงนี้เป็นบรรยากาศหน้าหนาวนี่ เกี่ยวข้าว ถ้าจะเรียกว่าเป็นวิวร้อยล้านนี่เรียกได้เลยล่ะวิวแถวนั้นน่ะสวยเพราะเป็นบ้านหลังเดียวอยู่กลางทุ่งนาสวยงาม เวลาสายล่าเข้าไปดูช่องปะนาง ปะนางก็จะถ่ายแต่ดุกดิกถ่ายแต่บักโดถ่ายแต่พวกด็อกเตอร์สมพงษ์ <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายบ้านเวลาไปดูช่องของศรีสะเกษสร้างบ้านเขาจะดูเขาจะถ่าย ให้ดูอันนี้สายล่าชอบดู เพราะว่าชอบทรงบ้านบ้านสวย เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ มีครบ หมดทุกอย่างแล้วอุ๋งอิ๋ง อย่างที่บอสโจเคย เขาเรียกว่า จิตสัมผัส ที่เคยไปดูที่โล่งๆที่ว่างๆที่ว่างเปล่าจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ จะต้องมีรถ คันสวยๆตอนนี้เป็นหมดแล้วครับเป็นจริงหมดแล้ว สิ่งที่พ่อโจ วาดไว้นี่เป็นจริงหมดแล้วสวยบ้านหลังใหญ่ และยิ่งกว่านั้น กฐินปีนี้ ของแม่หน่อยนี่ เงินเป็นล้าน สุดยอดเอาไป2โป้เลย <laughs> ครับมีแต่สิ่งดีๆ เดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดาแล้วครับพรีเซนเตอร์ใหญ่พรีเซนเตอร์หลัก หลักอะไรหลักแปดแปดหลัก <laughs> เลข8หลักนะครับ ค่าตัว ในการ เซ็นสัญญานี่1 ปี เซ็นสัญญานี่จำนวนเลข8หลัก จะ8 หลักยังไง ให้คูณเอาเอง เลข7 หลักก็ล้านละ8 หลักนี่มันต้อง ขึ้นไปอีกนี่แหละครับธรรมดาแล้วที่ไหนล่ะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ ของ คลินิกชื่อดังครับ กำนัง คลินิกกำนัง คลินิกที่มีชื่อเสียง สมแล้วครับ สมกับ ธิดาลำเพลินเงินล้าน ไม่ใช่ธรรมดาอาจจะ100 ล้าน <coughs> ครับวันนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาพูดคุยกัน เดี๋ยว จะลืมว่า สายล่าไปไหน สายล่าก็เกี่ยวข้าวตามเคยนะครับ ครับจะมีอะไรดีๆคืบหน้า แล้วมาคุยแล้วมาพูดคุยข่าวกันใหม่นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก็คือแม่นุชแล้วก็พ่อโจพ่อทนาย ผู้ให้โอกาสหล้าได้ เฮ็ดในสิ่งที่หล้าอยากเฮ็ดแล้วก็สานต่อความฝันให้หล้าเนาะจ้ะ
ขอบคุณครับขอให้อีหล่าเจริญรุ่งเรืองดังอยู่แล้วก็ดังขึ้นไปเพลงนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อเอิ้นฮักนางเอกน้อยให้เทวดานางฟ้าเพิ่นซอยดันยูขึ้นไปให้มันได้ ส่ำสมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดอยากได้พุ่นล่ะครับผมดังปังๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
เอา
ต่อไปให้
อันเดียว
พ่อทนายโปรดิวเซอร์
เออขอทนาย
อืม
ขอบคุณจ้าพ่อ
อืม คือเก่าลูกพ่อเก่งคือเก่า เออมื้อนี้ก็ ให้ลูกโชคหมานเพราะว่าเป็นกลอนลำกลอนแรกของลูก ขอบคุณอาจารย์บิ๊ก นอกจากเขียนให้แล้วยังนำมาคุมกำกับดูแลซอยมื้อนี้ ลำพังโปรดิวเซอร์คนเดียวคือสิบ่แล้วดอกมื้อนี้ ครูบิ๊กเพิ่นมาซอยเดินทางจากศรีสะเกษมาครับ มาเพื่องานนี้โดยตรง นะครับ แล้วก็ให้พ่อให้ลูก โชคหมานแล้วก็ ให้คนฮักหลายๆหลายกว่าเก่าให้คนรู้จักหลายขึ้น แล้วก็เพลงนี้สิส่งให้ลูก โด่งดังขึ้นไปอีกพ่อเชื่อจั่งซั้นเด้อ แล้วก็ ให้รักษาความดีเจ้าของไว้เรื่องโดน โอเคล่ะ
อ่า
ขอบคุณจ้าพ่อ ขอบคุณ
อืม
หล้าขอบคุณพ่อเด้อจ้ะที่มอบโอกาสที่ดีให้หล้าก็ตั้งแต่มื้อแรกที่เข้ามาก็มีพ่อแล้วก็มีแม่นุชผู้อยู่เบื้องหลังหล้าคอยซัปพอร์ตหล้าตลอด
ถือว่ามื้อนี้นะครับเป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อโชคมื้อหมานมื้อฮ่างมื้อมี มื้อ ลูกเต้า นะครับมาใส่เสียง กับซิงเกิลใหม่ผลงานเพลงใหม่เอิ้นฮักนางเอกน้อย จากผู้ประพันธ์นะครับ ผู้ประพันธ์